จี Japan by, e mar, ่เป็นอีกโปใช่ไหมใช่ครั้งแรกครับเป็นยังไงบ้างก็ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นเพราะว่าอย่างอย่างที่รู้กันว่าเราแบบเราชอบเที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วชอบแบบชอบอาหารชอบบระเทนธรรมธรรมชาติอะไรตอนนี้ฮะชอบผู้คนผู้คนน่ารักมากอะไรก็แบบดีใจที่ได้มางานแต่เราก็ไปญี่ปุ่นกันหลายรอบแล้วนะ ยังสึกยังไม่พอเลยครับสึกว่าจริงๆหลงรักประเทศญี่ปุ่นทั้งคู่เลยรู้สึกว่าเป็นที่ได้ทําให้เราได้มีแบบความทรงจาดีๆร่วมกันเยอะก็เลยแบบดีใจที่วันนี้ได้มาเป็นอีกหนึ่งตัวแทนจากบ้านดูมันดิที่มาเขาเรียกว่ามาแสดงในงานนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากรู้สึกคุ้นเคยไหมกับคาว่าญี่ปุ่นมารึกสึกคุ้นเคยมากเพราะว่า บ้านดูมาดีก็คือเริ่มเริ่มต้นมามาจากญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วก็เราจะไปญี่ปุ่นทุกปีก็คือจะไปไปแฟนมีตไปเอาติ้งที่นู่นอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าดีใจเริ่มพูดวนละเรื่องไหนที่เราไปแล้วรู้สึกว่าเราพลาสมากเลยชอบมากโตเกียวอยู่แล้วโตเกียวว่ารสุดโตเกียวเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีทั้งร้านอาหารที่ช้อปปิ้งแล้วก็มีที่ที่ให้ไปแบบ หลายเมมากแล้วก็ได้ไปบ่อยๆก็เหมือนแบบมีความทรงจาร่วมกันตลอดว่าทริปนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นี่ใช่ๆคยอไปที่ที่มีหิมะเยอะๆก็รู้สึกว่าซัปโปโรชอบเหมือนกันแต่ว่าชอบความวุ่นวายในเมืองหนึงใช่ใช่ใช่มวัฒนธรรมอาหารหรือวัตถุพุ่นไหมแต่เก่งก็เก่งก็จะแตกต่างกับน้องนิดนึงคือเก่งชอบธรรมชาติชเก่งชอบซัปโปโรชอบรู้สึกว่าแบบ ไม่จริคุณนะ่เอนจอยตัวเกียวดีสุดละจ้าเอนจอยตัวเกียวแต่รู้สึกว่าถ้ามันไม่หนาวขนาดนั้นเน่ยเราเราจะรู้สึกว่าเราเราเราฟูลฟิลแต่รู้สึกว่าเป็นเป็นหิมะครั้งแรกที่ได้ดูก็คือซัปโปโรเราเอนจอยทุกที่ที่มีน้องหรือเปล่า เขาพูดออกมาเองจากปากว่าโตเกียวครั้งล่าสุดเนี่ยดีที่สุดตั้งแต่เคยไปญี่ปุ่นมาเพราะว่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 าเราไปนานที่สุดแล้วเพราะว่าไปนานแล้วก็สเกดดูแบบกำลังดีเลยใช่ใช่ภาพรวมมีได้แบบว่าไปมีฟีเดย์ด้วยไหมมีมีฟีเดย์ใช่ใช่แล้วก็ตื่นสายอะไรเนี้ยแล้วก็ออกไปเดินกับน้องอะไรเนี่ยฮะใช่ทางเก่งกับน้องปิงใครเป็นคนที่เลือกสถานที่ว่าจะ คำถามน,นี้คือมีคำตอบอยู่ในคำถามแล้วนะรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนเลือกคุณตอบสิ<อ>ฮะ,ฮะน้องฮะนอ้นองเป็นคนแพนทุกอย่างเลยแบบเดินตื่นมาตอนเช้าไปไหนบ้างแบบกินกาแฟกินกาแฟเสร็จแล้วแบบออกออกไปเดินถนนอนนอกไปถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ถ่ายรูปแล้วแบบสวยมากสวยทุกที่เลยทุกมุมเลยเนี่ยเราเชื่อเราก็เชื่อเขาก็เชื่อนคนี้จัดแพนตามเขา เขาชอบมีแผนในหัวแล้วแล้วก็มาบอกเราเราก็เลยแบบแพลนให้เขาอย่างเช่นเขาบอกว่าเช้านี้อยากไปแคสตสตรีทอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปแคสตสตรีทตามเขาเขามีคนดีเพสก่อนดีเพจเราไม่เก็บเราแค่บางจาเตีนเราไปไงคะน้ำปิ้งในรูปเยอะไหมว่าเราในรูปเยอะพี่เก่งถ่ายรูปเยอะจริงๆถ่ายไว้เยอะฮะตั้งแต่ตั้งแต่เข้าดูมันดีแรกๆก็คือถ่ายสต็อกไว้ก็จะมีรูปแบบมีมีรูปหนึ่งที่แบบเมจิกโมเมนต์มากเป็นรูปที่แรกๆเลยที่แบบเราไปญี่ปุ่น ใช่เป็นรูปเสื้อสีเงินจําได้เลยแล้วก็ใส่หมวกแล้วก็แบบเหมือนน้องแบบลับบินอะไรแบบนี้ลงบัตรลงไปแล้วใช่ไหมลงไปแล้วฮะลงไปแล้วตอนนั้นเคยบอกว่าเหมือนอยากจะเปิดแอคทีมใช่ทำหรือยังยังเลยฮะก็ยังไม่ได้ซื้อกล้องเลยไม่มีแล้วครั้งล่าสุดก็บอกว่าแบบมันมีแล้วมันใช้แล้วนี่ไม่มันต้องเป็นกล้องที่แบบ แต่ล่าสุดยังไม่ประสบความสาเร็จในการใช้กล้องฟิล์มเพราะว่า oh, มันยากมากมันยากมากคือด้วยความที่เราเพิ่งจะ mm hmm. เพิ่งจะเป็นคนที่แบบชอบถ่ายรูปแ mm hmm. บบภาพหลังๆทุกคนจะเห็นแบบเราถ่ายรูปแบบค่อนข้างที่จะทีทีหน่อยอะไรแบบนะี้รู้สึกว่าตัวเองหลงรักการถ่ายรูปแต่ก็ยังเป็นบิเกเนอร์เรื่องกล้อง mm hmm. เพราะว่ามันมันใช้ย,ยากมากแบบฟ mm ังก์ชันอะไรเนงะี้ยก็กําลังศึกษาอยู่าปคี่นนดีจ้าถึงเรื่องอะไรครับ ผลงานการถ่ายภาพออไม่เท่าไหร่ครับสองเต็มสิบอกว่ายังตั้งค่าไม่ค่อยเป็นถ่ายจริงมาก็เป็นค่อนข้างแบบตัวมืดวิวสว่างอะไรเงี้ยแต่ทุกโพสที่ไปญี่ปุ่นคือเป็นรูปพี่หมดเลยนะเออสิคือถ้ารูปจากโทรศัพท์เรายังแฮปปี้อยูอย่แต่ว่าออตอนนี้ขอให้เขากลับไปฝึกฝนวิชาในการแบบใช้กล้องฟิล์มก่อนเพราะว่าเราตั้งค่านานมากพอถ่ายปุ๊บไม่ค่อยได้ใช้เลยก็เลยแบบโอเคงั้นกลับมาโทรศัพท์ก่อนยังไม่ค่อยมีเวลา ต้องให้เขาแบบก็ต้องเป็นแบบให้เขาไปบอกก็ถูกหรือพี่เก่งต้องไปเรียนเลยไหมคะถ่ายน้องเออจริงๆเก่งว่าเรียนรู้จากประสบการณ์ก็ได้เพราะว่าจเพราะว่าน้องมีน้องเป็นแบบอยู่แล้วอะไรเราเราแบบแบบเันดีเราจะเรียนรู้ตอนไหนก็ได้แบบแบบมันดีนะถ่ายมุมไหนก็สวยปะจริงฮะแบบไม่ไม่เปิดฝันท้อมก็ยังสวยเลยเอต คิวผมก็แน่นอยู่นะครับไม่ใช่ว่าจะคิว okay. ง yeah, anyway> ่ายๆคิวยาวถึงไหนอะครับก็ลองถามมาก่อนก็เดี๋ยวดูให้เช็คไปก่อนใช่ไหมเช็คไปก่อนแต่เดี๋ยวเดีร็วๆนี้ก็เรากำลังจะมีทางแรกเหมือนกับงานแฟชั่นวีกำลังจะไปแล้วใช่ไหมใช่ๆครับเป็นไงบ้างกับการเตรียมตัวของเรากับการแฟชั่นวีตอนนี้ตื่นเต้นมากครับเป็นเป็นโอกาสที่แบบดีมากๆเลยครับก็ โอมันมันเกินฝันอะคือทุกครั้งที่แบบที่เราที่เราโตมาเราจะพูดว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่แบบอยากจะพาน้องไปคือเรื่องของแฟชั hmm. ่นเราอยากไปแฟชั่นวีคเราอยากไปฟารเรสเราอยากไปมิลานอะไราี mm ้ hmm. แล้วก็ปีนี้เป็นเป็น,เป,นเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเกินฝันมาก mm hmm. ใช่สายแพรอย่างเราน้องปี wow. จริงๆเราก็ตอบคำถามพี่นักข่าวมาตลอดเนอะเราก็ตอบเล่นๆของเราได้แล้วอยากไปมิลานเนาะอยากไปปารีสเนาะอะไรเงี้ยก็เราก็พูดไปด้วยความที่เรารู้สึกว่าอุยจักรวาลคงรับฟังเลยแล้วมันมันจักรวาลสันติวานกรับฟังด้วยการมานีเฟสของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะนั่นเองก็รู้สึกว่าโอ้มันมันก็เกินความฝันเหมือนที่พี่เคียงบอกคือมันไม่ได้มีใครมาบังคับให้เราต้องไปแล้วเพราะว่าทางค่ายก็ให้อิสระกับเรามากๆว่าสนใจสิ่งไหนหรืออยากทำสิ่งไหนแต่ว่าจริงๆการไปอ่ะมันมันไม่ใช่แค่ว่าเราอยากไปแล้วมันจะ ได้ไปเลยมันมันก็มีหลายองค์ประกอบในการที่จะแบบให้เราได้ไป <c oughs> ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยขอบคุณที่แบบที่เห็นศักยภาพหรือใดๆก็ตามเลวก็ขอบคุณแฟนคลับที่แบบคอยผลักดันเอนจอยเมนต์อะไรต่างๆมาตลอดอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณที่แบบอยู่ในความฝันนี้จริงๆไม่อยากให้แบบไปไปมองเปรียบเทียบหรืออะไรกับใครเลยนะครับคือมันเป็นความฝันของเก่งแลิงที่แบบ จริงมันแบบยิ่งใหญ่สำหรับเรามากเลย<ช>คแค่นี้ยังไม่ได้แบบมีไปไหนไกลเลยแต่ว่ารู้สึกว่าโหมิลานครั้งแรกของเราเป็นอะไรที่แบบเห<ช>มือนไม่จริงอ่ะแล้ <ๆ S 1> คุยกับทุกคนหนูว <ๆ S 1> ่าแบบอย่งคิดเป็นความฝันเหรอหรือยังไงใช่มันเป็น,ม,น,ปนมันเป็นความฝันที่ที่เราลงมือทําจริงๆายถึงว่าเราจะคุยกับน้องกต่อว่าเราจะวางโพสิชันเราไว้ไว้ยังไงเราเราจะกูม o m i ไว้ยังไงแล้วเราจะเราจะแ c t i v e กับตรงนี้ได้ยังไงบ้างใช่ถือว่ามาไวอนกัน มมาากเลยตั้งใจจะไปเก็บเกี่ยวมเมนต์อะไรบ้างอะไรนะครับตั้งใจจะไปเก็บเกี่ยวมเมนต์อะไรบ้างก็ทุกอย่างที่ทําได้ฮะตอนนี้ตอนนี้ก็แพนแพนแผนกันไว้อยู่ใใช่ก็เริ่มคุยกันแล้วว่าจะทำอะไรใช่ใช่ครับก็คุยกับน้องว่าแบบต้องต้องมี1 2 3องตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไปศึกษาจากพี่ๆที่แบบอยู่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าเขามีองค์ประกอบอะไรบ้างที่แบบต้องเตรียมตัวเออ ฟิตติง้งตอนนี้อยู่อยู่ในโปรเฟสตอยู่ใช่อยากรองคอสตูมนี่ยอยาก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 ดูเหมือนกัน,นะตอนนี้ก็เลือก <c oughs> เลือกใช้กันอยู่จริงๆก็พูดตามตรงก็การไปครั้งแรกของเรายังไม่ได้พูดตรงๆคือยังไม่ได้มี power ในการที่จะแบบทิกสิ่งใดแบบตาม,มใจขนาดนั้นก็อยากให้ทุกคนรอลุ้นแล้วก็รอส่งพลังบวกดีกว่าว่าลุคที่เราได้ได้ represent เนี่ยจะเป็นจะเป็นลุคไหนแล้วก็ส่งกพลังใจให้เก่งน้องพิงในการแบบ ระจายสิ่งนั้นออกมาดีวกว่าแบบไม่อยากให้กดดันคาดหวังม<อ>ันเกินไปอยากให้แบบครั้งแรกนนองไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นทุกอย่างล้วนดีดีที่สุดแล้วเสมออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นประสบก,การณ์ของเราในการแบบต่อยอดครั้งต่อไปได้ก็ฝากให้กํลาลังใจเด็กใหม่ในวงการแฟชัน่นด<อ>้วยอาจจะมีแฟนลับไปให้กำลังใจถึงที่โน่นครับก็ก็ตื่นเต้นนะอยากอยากให้ทุกคนไปซัพพอร์ตเมชิน่กันเพราะว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่รู้สึกว่ายแบบคูลมาก แล้วก็แบบสไตล์แบบชัดเจนมากอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนซัพพอร์ตกันแต่ว่าอยากได้ยินเสียงเรียกเก่งน้ปิงน้องใช่ใช่ใช่มันจะแบบว่าอิมแพกอะที่ไม่ใช่แพนิคแต่ว่าเป็นอิมแพกจริงจริงอะไรแบบนี้ชาลเก่งน้ำปิงเตรียเตรียมมาเตรียมมาเตรีเป็นขอขวัญวันเกิดน้ำปิงเลยมเนี่ยอุ้ยใช่เลยครับบอกหมายถึงว่าแบบทามมิ่งมันแบบใช่มากๆแบบเดือนนี้เรารู้สึก ฟูฟิลหัวใจแบบ<ม>ท,ที่ยังไม่ได้รับผูงขวัญอะไรจากใครมากมายเลยนะแต่ว่ารู้สึกว่า <c oughs> โหมันเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยแบบอะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบใช่ใช่ครับรู้สึกว่าเออในวันที่เราผ่านเรื่องราวต่างๆนานา,นานมันก็ยังมีวันข้างหน้าให้เรารู้สึกว่าเออมันยังมีสิ่งดีรอเราอยู่อะไรเงี้ยก็พยายามจะโฟกัสสิ่งดีๆแล้วก็มองไปข้างหน<ม>้ามากกว่าว่าเออเราจะวันนี้เราจะแบบมีอะไรที่มันจะเข้ามาในชีวิตอีกเราก็อยากให้พี่ๆแฟนๆของเราแบบทาแบบเราเหมือนกันเพราะว่าเราพยายามจะแบบเอาตัวเอง มองไปที่เป้าหมายมากกว่าที่จะแบบหยุดแวะข้างทางตลอดเวลาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็สู้ไปด้วยกันแต่ว่าก็คือมีคนพาไปช้อปปิ้งมาแล้วได้ข่าวว่าช้อปปิ้งใหญ่ด้วยยังไงสีเป็นของขวัญวันเกิดหรือเป็นของพิเศษอะไรไม่ไม่ไม่ใช่ของขวัญวันเกิดเลยฮะแค่ชุดใส่ไปที่ไปทํางานเฉยๆครับแค่หรอได้แต่ว่า ไม่ไม่วางความคาดหวังใดๆก็เดี๋ยวปล่อยไปตามสิ่งที่เขาเตรียมแต่พี่ิดคาดหวังครับคาดหวังที่จะมอบให้ไม่รู้สิพี่อาจจะพี่อาจจะเก็บเงินไปเลี้ยงข้าวน้ำปิงที่ที่มิลานก็ได้นะกไม่ต้องเก็บเงินแล้วมั้งพี่เก่งไม่ต้องเก็บว่าหลังเงินเ่ย้ใเงินบนะมีเวลาใช้เงินหรือเปล่าเราแต่ว่าแต่ว่าอย่างไบา เออเดือนนี้อาจจะมีสองสองกล่องเออสองกล่องเนี่ยสองกล่องเลยติดสี่ก็วันเลนทายแล้วนะกล่องแดงหรือเปล่ากล่องแดงหรือเปล่ากล่องกล่องแดงคุกกี้เหรอครับลองหน้า่อยลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อยได้หมดเราก็ชอบกินของหวานอยู่ก็สายหวานไงแต่ว่าสองวันมันแยกกันเนาะจริงจริงสิบสี่มันก็วาระหนึ่งสิบเจ็ดมันก็วาระหนึ่งก็ต้องมีทั้งสองวาระ ไม่มีก็ได้เลยแมมซิวซเพราะว่าสิ้นเดือนเราก็ถือเป็นของขวัญแล้วก็ยิ่งใหญ่สำหรับเรามากแล้วฝากเลยครับฝากอะไรลงไปเดี๋ยวเราที่เสบะเนาะตาโชว์พิเศษตาดูโตถูกมครับครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามีโชว์ที่ Japan Expo นะครับก็สามารถไปให้ังใจกันได้นะครับแล้วก็สามารถมาที่งานได้นะครับทุกคนก็ฝากด้วยนะครับบอกเลยว่าดีมากๆครับ ใช่แล้วครับใครที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณแบบแถวนี้นะครับก็มาให้กาลังใจพวกเราได้เมื่อกี้ก็แอบ,บไปดูพี่ๆแบบไอดอลมุงต่างๆที่เขาแบบเปิดฟอร์มไปก่อนหน้าแล้วก็รู้สึกว่าเป็นหนึ่งเวทีที่แบบได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอย่างดี<ม>เดี๋ยวจะขึ้นไปรำไทยบนนั้นก็ลองดูว่าจะมีแบบว่าถ้าอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นหรือเปล่าคาถานารุโตรหรือเปล่าก็ลองดูฝากให้กำลังใจด้วยค่ะโอเคขอบคุณค่ะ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  1น <łość> ึสนสาักีน่ารักมากขอบคุณมากขอบคุณคับนี้เสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จนี้ไหมก้นนี้เสร็จนี้ ที่รับหนึ่งถึงสิบนะหนึ่งสอง กท right? ุกนเะาน้องต้องไปเตรียมตัวแล้วนะคะโโกค่ะคาเซสเตเป็นเก็บภาพน้องได้เลย